สวัสดีค่ะสำเร็จได้ทุกเป้าหมายด้วยการทำประกันชีวิตนะคะ คนเราเกิดแก่เจ็บตายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เห็นด้วยไหมคะว่า บัตรประชาชนมีวันเดือนปีเกิด แต่ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าวันสุดท้ายของชีวิตจะมาถึงวันไหนใช่ไหมคะ เช่น คนที่มีเป้าหมายอยากมีกองทุนมรดกหรือพินัยกรรมเงินสด ให้ครอบครัวที่คุณรักด้วยเบี้ยประกันหลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน ด้วยทุนประกันที่เหมาะสม กับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ จะทำหน้าที่แทนคุณได้อย่างดีในวันที่คุณจากไป เริ่มต้นวันนี้ เดี๋ยวนี้ดีที่สุด เพราะการทำประกันชีวิตทำไว1 ปี ดีกว่าทำช้าไป1 วัน ยินดีให้คำปรึกษาฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ไม่มีข้อผูกมัดใด ๆ ติดต่อได้ที่ ID Line โทรศัพท์ 0818432876 แล้วพบกันใน EP ต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย